จังหวะนี้นะครับก็ เหมือนมีน้ำหยดมาใส่หัวนะฮะก็น่าจะ เป็นอะไรไม่ทราบนะครับหรือหางมันฟาดสะบัดขอให้เป็นหางนะฮะ โอ้ยเจ้าตัวนี้อยู่ตรงป้ายจักรยานเลยนะครับ รู้ว่าผมชอบปั่นจักรยาน มาครั้งนี้โชคดีมากนะครับ ดูแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นค่างนะครับมันก็ไม่ใช่ลิงนะครับดูแล้วมันเรียบร้อยกว่านะ อย่างงู้นอย่างนี้แต่ประมาทไม่ได้นะฮะก็มัน มีข่าวว่าก็กัดเหมือนกันนะครับ มันอาจจะได้กลิ่นหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ชอบ มันก็กัดได้นะครับ มันเป็นสัตว์ป่าครับก็มันก็น่ารักครับผม แต่ก็อย่าประมาทครับผม
Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place.
คลิปนี้ตัดยากมากนะครับเพราะว่าแบบ ลิง เยอะนะผมก็ตั้งไม่ใช่ลิงค่างนะฮะก็ตั้งใจถ่าย ให้ได้จริงๆนะครับมันตัดต่อยากมากนะครับ ตอนถ่ายก็ยากพอสมควรครับไม่ง่ายครับ
How long can you hold until your breath fall? It's been too long now. I think that I'll second guess you, I second guess me, I second guess them.
เนี่ยนะครับเนี่ย
Don't second guess me.
กองบิน5ตอนนี้ดังมากนะครับ ท่านผู้ชม เรามาไหว้ จะพอแล้วนะ ครั้งที่แล้วก็มาไหว้นะครับ ก็เคยมาที่นี่นะ แล้วก็ มี คนที่นี่นะบอกว่าให้เอาถั่วมาด้วยนะครับ เวลา มาพักนะครับ
ก็ครั้งนี้นะครับ โชคดีได้เห็นแบบเต็มๆ ครั้งที่แล้วอ่ะผมเห็นแบบระยะไกลนะ แล้วก็น้องก็เริ่มง่วงไม่ลงมากันแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ลงมาแบบเต็มที่นะฮะ โชคดีมากนะครับ แล้วก็ มาสนุกกับความเป็น ลิงเป็นค่างกันต่อเลยนะครับ ว่า มันจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับ
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me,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  yeah.
Life is a game that we play.
ยาวนะ กะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็ว่างนะฮะ ที่จะต้องออกไปถ่ายนู่นนี่นั่นเที่ยวนู่นนี่นั่นต่อนะครับ จากเที่ยววันละที่สองที่ก็กลายเป็น2ที่3ที่บ้างอะไรขนาดนั้น จะขยันอะไรเบอร์นั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวนะฮะ ที่สวยงาม ยาวๆกันไปนะครับ โอ้ ทางไปตรงนี้นะครับ ลิงเยอะมาก ลิงเยอะนะฮะ ก็จะมีลิงอยู่ข้างทางนะครับ แล้วถ้าเรายิ่งขึ้นไปข้างบนนะ ลิงก็จะเยอะขึ้นไปอีกนะครับ
โอ้ทุกคนนี่คือลิงนะครับ ลิงบาบู
You actually wanna die, no matter how bad it tastes. I want you.
กิจกรรมเจ็ตสกีนะครับ
เนี่ยตอนแรกนะครับเห็นก็ตกใจกลัวมากอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ โอ้ คนที่นี่แบบชินกับลิงมากนะครับ
โอ้ นี่ วิวนะฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนขับรถแล้วก็แค่เจอหมานะฮะ แต่หมายังกวดนะ แต่ลิงมันไม่กวดรถนะครับ ถ้าไม่มีของกินนะ มันกลับกลายเป็นอะไรที่ไม่อันตรายแล้วนะ สำหรับความคิดผมนะ ตอนแรกความคิดก็คือกลัวนะครับ
Become the best of friends. We wear shirts with pictures of each other.
ว้าว เล่นจักรยานนะทุกคน เอาไปเล่นหน่อยนะฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ตรงเนี้ย นี่พอได้นะ ถ้าไม่แต่งตัวป้องกันแบบนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าทำทางกันก่อน ก็จะลงไปครับ โอ้
ก็ช่วงนี้นะครับก็สตาฟครับทำงานทำทางกันนะครับ พอหลังจากนี้ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็สวยแน่นอนเลยนะครับ เป็นเมืองให้เราท่องเที่ยวได้มีที่ ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจ ที่สวยงาม ขึ้นไปอีกครับ
ผมจะลงเล่นที่นี่ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวไปแล้วมันไม่มีที่เล่นแล้วนะครับอ๋อลงมา โหดูดิ โห ดึงหนึบว่ะทุกคน แม่งก็ทำทางให้เราปั่นนะ เราก็ปั่นหน่อยนะฮะ ก็น้อยใจนะฮะ ไปได้อีกอ่ะ ไปได้อีกอ่ะ ไม่มีแล้วทุกคน หมดแล้ว ลิงแห้งเปื่อยทุกคน ไม่มีอะไรกินก็อย่างเงี้ย โอ้ ฝุ่นเยอะแห้ง แล้วต้านลมอ่ะทุกคน
I need an intervention,
โอเค
divine intervention, you know.
แล้วก็ เข้าสู่
Only in my crucial moments do they pay attention carefully.
โหมดตรงนี้นะทุกคน นะฮะ
The shadows of my past welcome me again with a smile.
เราก็ไม่รู้ นะ คือ300ยอดนี่มันใหญ่ คนมันไม่ใช่ภูเขา
But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon. I only have what's right in front of me. Only
ต่อไปก็เดี๋ยวจะถึงโรงแรมนะครับ แต่ว่า
what is right for
ท่านผู้ชมก็เข้าใจนะว่านี่คือโรงแรมนะครับ ที่ประจวบและติด ทะเลนะครับ ติดหาดในราคานี้ครับ ก็
Compromise, compromise, compromise.
ดีมากแล้วนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้เลยนะครับ
Improvise, improvise, improvise. I need a nice vacation and pure introspection, you know. There is nowhere else to go, so I'll be coming home to you.
Your sadness doesn't compare to the happiness that's just around the corner.
แล้วก็นี่นะครับ คือโรงแรม ที่ ผมมาพักนะ
I only have what's right in front of me.
คืออลังการมากนะฮะเผอิญว่า ผมก็หนีจากโรงแรม วันแรกมานะครับ ซึ่งมันเหม็นท่อมากเลยนะครับ แล้วก็
Only you know what is right for
บริการแปลกๆนะ โอเค อันนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้ามีจากุชิที่นี่คือดีสุดๆนะครับ แล้วก็ดีมากๆเลยนะฮะ เผอิญแสงเข้าจากลูกค้า
Compromise, compromise.
แล้วก็เนี่ยนะครับ คือเนี่ยผมมาแช่น้ำเลยนะฮะ แล้วก็ปั่นจักรยานเสร็จแช่น้ำ โอ้โห ฟินขนาดไหน ก็ที่นี่ไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำทะเลกันนะฮะ แต่ว่าวิวสวยนะครับ พอแช่น้ำเสร็จปุ๊บ ผมก็ยกจักรยานนะฮะ เข้ามาไว้ในห้องนอนได้เลยนะ หรือจะยก หรือจะไว้ที่หน้าระเบียงก็ได้ แล้วก็ล็อกเอาไว้นิดหน่อยนะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็เขาก็คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงให้เลยนะครับ ที่นี่ปลอดภัยและสะอาดเวอร์มากเลยนะครับ ที่นี่นะครับ เริ่มต้น 700 บาทนะครับ 800 แล้วก็ 900 เรียงตามราคาไปเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิวนะฮะ แล้วก็ห้องนะครับ ส่วนผมเองก็พักอยู่ห้อง 800 นะฮะ ก็ถูกมากครับ ท่านผู้ชมก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ คือมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายสำหรับผมเลยนะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ติดล้อเพิ่มนะ ก็เอาตามนั้นแหละครับ แต่พอติดล้อแล้วชีวิตมันง่ายมากเลยตอนนี้นะฮะ คนบ้าปั่นจักรยาน นะครับ มันก็จะแบบนี้แหละฮะ ไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นหน่อยนะ
Intervention, divine intervention.
เชี่ย
Only in my crucial moments do they pay attention carefully.
ล้างตัวแล้ว เลย
Shadows of my past, welcome
อ่าโหอันนี้คือแบบ
again. But something deep within, something
สระว่าย